เอออ่ะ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  <coughs> กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Fear to Fathom ในตอนที่สอง Norwood Hitchhike หรือว่าโบกรถที่ Norwood นั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยในตอนที่สองเนี่ยจะเกี่ยวกับว่าเราเนี่ยเป็นสาวที่ชื่อว่าฮอลลี่ใช่ปะเราชื่อว่าฮอลลี่เป็นหญิงสาวอายุ สิบเก้า นะครับ เราชอบเออขับรถตอนกลางคืน แล้วทีนี้เนี่ยมันก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นในวันหนึ่งจนเราต้องมาพักที่โรงแรมโดยที่เราไม่ได้นัดหมายนั่นเองนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้น่าจะดูแตกต่างจากตอนที่หนึ่งเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าตอนที่หนึ่งคือเราอยู่แต่ในบ้านใช่ปะตอนที่สองนี่คือมึงเล่นออกนอกบ้านเลยนะครับผม อันนี้คือผมลองไปอ่านในเรื่องใน stream มานะครับ แล้วก็ผมได้อัด episode ที่หนึ่งไปแล้วตอนอยู่บ้านคนเดียวนะครับผมคุณก็ไปสามารถดูได้นะครับ ผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ไว้ใน description ด้วยนะครับผม Fear to Fathom ตอนที่สองโบกรถที่ Norwood June สิบหก เดือนแล้ววะ เหตุการณ์นี้เกิดกับฉันเมื่อฉันอายุ สิบเก้า ตอนนี้ฉันก็อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด แล้วแหละ แต่ฉันยังคงจำไม่ได้แม่น เพราะว่าความน่ากลัวของมันนั้นช่างเยอะเหลือเกิน ฉันเนี่ยก็กำลังคิดอยู่นะว่าฉันจะเขียนเรื่องนี้ลงอินเทอร์เน็ตเป็นครั้งแรกหรือเปล่า แต่บางทีการที่เขียนมันออกไปเนี่ยมันก็อาจจะช่วยฉันได้ไม่มากก็น้อย ฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบไปพวกเกี่ยวกับเกมนะครับ คงเป็นพวกงานเกมอย่างเงี้ย ฉันจะออกไปทุกๆครั้งที่ฉันมีโอกาส และบางครั้งก็ได้เจอกับเพื่อนในออนไลน์ อย่างไรก็ตาม พ่อแม่ฉันก็ไม่ค่อยสนับสนุนไอเดียที่ฉันต้องคอยขับรถไปไกลๆอย่างเงี้ย แต่ว่าตั๋วเครื่องบินมันก็แพงมากจริงๆ งานครั้งนี้มันไปได้สวย และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันต้องเดินทางกลับบ้าน แต่เมื่อฉันได้เริ่มออกเดินทาง ฉันก็ได้รู้ว่าการจราจรนั้นมันแย่เอาจริงๆ ฉันเลยเลือกที่จะไปเส้นทางที่มันยาวและเพื่อหลบการจราจร ฉันต้องขับ สิบสอง ชั่วโมง ขับรถ สิบสอง ชั่วโมง เอาตรงปะ ตั้งแต่ episode แรก เดี๋ยวกูปิดเพลงก่อน ใน episode แรกใช่ปะ ตัวละครเด็กของเราเนี่ย อู้มีคนทักมา ตัวละครเราเนี่ย ในตอน episode แรกใช่ปะ แม่งนั่งทำการบ้านสี่ชั่วโมง ตอนนี้ขับรถเกือบ สิบสอง ชั่วโมง โอ้โห มึงนี่โคตรขยันจริงๆ ตัวละครเกมนี้ มีแชทด้วยครับ เหมือน episode แรกเลย มีของพ่อของคนที่ชื่อว่า อาเดรียน วิลเลียมด้วยนะครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่าวิลเลียมกันคนเนี้ยนะครับ อ่านเอเดนผมอ่านไม่ค่อยถูก นี่ลูกเรียกพ่อเหรอ ใช่ หนูคิดว่าหนูจะต้องไปงานนั่นนะคะ ขอยืมรถพ่อหน่อยได้ไหม ประมาณสักห้าวัน กับใครเหรอพ่อ โอ้ยไม่ใช่ พ่อต้องถามเรา กับใครเหรอลูก เอเดนน่ะ ไอเพื่อนออนไลน์นั่นน่ะนะ เขาเป็นคนที่ดีนะพ่อ ไม่ ฉันจะไม่ให้เธอขับรถสิบชั่วโมงหรอกนะ ด้วยตัวคนของเธอเอง เออ คือหนูก็คิดมาแล้วค่ะว่าหนูจะทำแบบนั้น พ่อจะขับให้ลูกเอง ทำไมพ่อไม่ฟังอะไรสักอย่างเลย เราลองมาคุยกันเมื่อเรากลับถึงบ้าน จากนั้นในวันอังคารครับ พ่อก็ได้พิมพ์มาว่าขับรถปลอดภัยนะฮอลลี่ อย่าลืมโทรหาฉันด้วย ได้เลยค่ะพ่อ แล้วก็ส่ง contact การติดต่อของ อาเดรียนวิลเลียมไปนะครับผม มีอะไรอีกไหมครับพ่อขับรถปลอดภัยนะฮอลลี่ แล้วก็ของเอเดนวิลเลียมบ้างนะครับผมของพ่อเราอ่านไปแล้ว Discord เรามีตั๋วนะ ฉันขอลองดูหน่อยถ้าฉันจะได้รถมาน่ะ อีกอย่างหนึงก็คือฉันจะได้พาไมโลไปเดินด้วยน่ะ แล้วก็แผนก็วางแผนกันไปได้ดีนะครับผมขับรถแล้วเปิดเพลงเนี่ยนะครับ แต่ว่ากลัวมีลิขสิทธิ์ แต่จริงๆนะ ถ้าเป็นผม ผมไปในเมืองดีกว่า ดีกว่าที่ผมจะมาแบบขับรถในสถานที่แห่งนี้ที่โอ้มีรถขับสวนมาด้วยครับ แต่ผมเลือกที่จะขับรถไปในตัวเมืองมากกว่าที่จะมาขับรถที่สองข้างทางเป็นป่าแล้วไม่มีไฟสักดวง แต่ตอนนี้พ่อทักมา ลูกถึงไหนแล้ว อีกหกชั่วโมงถึงค่ะพ่อ มีอะไรตรงนี้ด้วยเมื่อกี้นี้ เราตั้งใจขับรถกันดีกว่า เกือบครึ่งทางฉันก็ได้รู้ว่าน้ำมันฉันเนี่ยใกล้หมดแล้ว อันนี้เป็นตอนเราเล่าด้วยนะครับ ก็คือลืมบอกไปซีรีส์นี้มันเกี่ยวกับคนที่รอดเหตุการณ์ต่างๆมาเล่านะครับผม มันก็จะมีแบบคำบรรยายเรื่องเล่าอะไรเงี้ย พ่อ พ่อหนูขับรถอยู่ครับพ่อบอกแล้วให้ลูกขึ้นเครื่องบินไป ลูกนี่ไม่ฟังพ่อจริงเลย เป็นลูกที่เลว ลูกเลวๆนะ โอ้ฮอลลี่เธอจะต้องกลับมาช้าแน่เลย หวังว่าลูกจะโอเค ลูกมันเลวไม่ยอมมากินส้มตำกับพ่อ เออ ฉันก็ไม่ได้ขับรถดีเสมอไป แต่ว่าปั๊มน้ำมันว่ะเชโด ปั๊มน้ำมันต่างประเทศเนี่ยมันจะน่าจะต่างจากของไทยนะครับ ก็คือมันจะเป็นเหมือนปั๊มน้ำมันแบบหยอดเหรียญแล้วก็เติมเองนะครับผม มันจะไม่เหมือนกับของไทยที่มันจะมีเด็กปั๊มมาเติมให้ด้วยนะครับผม เออ แต่ว่ากูเติมน้ำมันได้ปะเนี่ย เติมน้ำมันยังไงครับ อู้แต่ผมเสียวมากเลยตอนออกมาจากรถเนี่ย กลัวจะมีตัวอะไรพุ่งเข้ามาหรือเปล่า อ่า ชิต แย่ว่ะ เติมน้ำมันไม่ได้ แต่มีร้านค้าด้วยครับ Norwood Gas Station ปั๊มน้ำมันประจำ Norwood เข้าไปได้ครับ เมื่อกี้มีขวดน้ำ อ๋อ เข้ามาแล้วครับ มีพี่อ้วนตรงนี้ โอ้โห บอกเลยว่ามึงนี่ อืม ไว้ใจได้ปะเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไปหยิบของมาแล้วมันจะพุ่งมาหาผมนะ เออ มีกล้องวงจรปิดแล้วก็แม่ทักมา เอานอกจากพ่อมีแม่ มีสามคนแล้วครับตอนนี้ พอลลี่ ว่าไงคะแม่ แล้วแม่ก็เงียบ แม่เงียบทำไมแม่ อู้มีคนอยู่ด้วยครับ เอ้ย มันกดใส่ตัวเขาได้ด้วย สวัสดีคะ นี่คืนของคืนของคุณเป็นไงเป็นไงบ้างคะ เขาแค่จ้องมองมาที่ฉัน ผมไม่รู้ว่าเป็นการตัดสินใจได้ดีหรือเปล่าที่ผมเลือกไปคุยกับชายคนนั้น แต่ว่า แม่งท่าทางลับๆล่อๆ เอ่อทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย คุยกับแคชเชียร์ได้ครับ สวัสดีฉันขอ เอ่อสิบดอลลาร์สำหรับปั๊มที่สองได้ไหม โอเค แล้วก็เติมน้ำมันไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่คุณจะไปสะพานด้วยตัวของคุณเองเหรอ ถนนของ Norwood Valley เนี่ย มันมีคนไปที่นั่นไม่กี่คนเองนะสำหรับปีนี้ ระวังด้วยล่ะ คุณหมายความว่าไง มีข่าวได้บอกไปว่ามีคนน่ะหายตัวไปในบริเวณแถวนั้น และใครก็ตามที่ได้มองหาพวกคนที่หายตัวไปเนี่ย ก็จะไม่ได้มีวันกลับคืนมา เขาได้บอกว่า Norwood Valley เนี่ย มันมีสัตว์ประหลาด Hung them upside ก็คือมีสัตว์ประหลาดที่แขวนพวกเขาไว้บนต้นไม้ แล้วก็ตอบได้สามแบบครับก็คือ โอ้ขอบคุณสำหรับแก๊สค่ะ แล้วก็ฉันใช้ห้องน้ำได้ไหม แล้วก็เจ๋ง เจ๋ง เออ มา กูจะออกอะและอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเธอเห็นผู้หญิงในชุดสีขาวหรือสีฟ้า พยายามที่จะขึ้นมาบนรถของเธอ อย่าหยุดแค่เร่งเครื่องให้ได้เร็วที่สุด เธอเป็นใครน่ะ บางคนก็ได้บอกว่าเธอน่ะได้ตายไปในอุบัติเหตุรถของคืนงานพรอม บางคนก็บอกว่าเธอน่ะกำลังเครียดแค้น พยายามตามหาแบบคนที่ลงมือสังหารเธอ อย่างไรก็ตาม คุณต้องพยายามอย่าไปรับคนที่โบกรถ พวกคนที่ยืนอยู่ข้างถนน คอยกวักมือเรียกคุณนั้น อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด เออพี่ครับ พี่ครับ พี่ พี่อ้วนครับ พี่อ้วนครับ มือไปดูตัวไหนมาวะเนี่ย มันเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่าอุ อะไร แม่งเดิน ใครวะ แม่งเดินขึ้นรถไปละ แม่ทักมาครับ อยู่ข้างนอกแล้วแม่งไม่ปลอดภัย แม่ไม่รู้นะว่าลูกจะหาร้านแถวๆนี้ได้หรือเปล่า แต่ว่าอาหารหมาของเราหมดน่ะ ลูกช่วยไปซื้อบางอย่างเพื่อไมโลได้ไหม ซื้ออาหารหมานั่นแหละครับ อ่า อาหารหมาอีก เมื่อกี้เห็นอาหารหมาแป๊บๆ นี่ไง ซื้ออาหารให้หมานะครับ นั่นจะเป็นห้าดอลลาร์นะครับ คุณผู้หญิง ฉันได้เติมน้ำมันแล้ว โอเค achievement ขึ้น เติมน้ำมันสำเร็จ ขับต่อไปครับ ขับต่อไป ลืมบอกไปนะครับ ใน episode ที่สองหรือว่าตอนที่สองเนี่ย มันใช้เวลาเล่นประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ เมื่อคุณกำลังอยู่บนท้องถนนเนี่ย คุณจะรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือปีศาจเนี่ยมันมีอยู่จริง และมันทุกตัวก็เหมือนกับคุณและฉัน เมื่อขับถนนรู้สึกว่ามันมีปีศาจ ปีศาจมีอยู่จริง และปีศาจนั้นก็ เอ้ย ทำไมกูปิดไฟ ทำไมกูปิดไฟ อ๋อ นี่กูเปิดไฟละ เมื่อกี้ฮอลลี่บอกว่าเวลาขับรถบนถนนเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันมีพวกปีศาจ ปีศาจที่เป็นเหมือนกับคุณและฉันในตอนนี้ ปีศาจอะไร เอ้ย ทำไมไฟริบหรี่ มันจะมีสัตว์ประหลาดที่ไหนวะเนี่ย เอ้ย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  ขับรถจี้ท้ายแม่งเลยครับ อุ้ย เอ้ย ปิดไฟทำไม ไฟรถอะมึงปิดทำไม กดเปิดไง กดตรงนี้ อยู่ๆแม่งก็ปิดไฟรถ เลิกบีบแตรดิ อือหือโอ้โหบรรยากาศ ดูน่ากลัวนะครับ ไม่คิดสภาพเลยถ้าเกิดว่า ผมออกไปนอกรถเนี่ย เฮ้ยถนน ถนนแปลกๆสะพานครับ อู้ใช้ขับรถไม่ดีเมื่อกี้กูขับชนอีกแล้วกูขับชนตลอด ฉันเป็นคนขับที่แย่จริงเอากูขับงี้แม่งเลยอะตรงกลางเลยอะจะได้ไม่ต้องชนขอบ เอาละครับ ถนนมันเริ่มเป็นเหมือนแบบ ไม่ใช่คอนกรีตเลยครับตอนเนี้ย อีกอะ รถมึงนี่เป็นอะไรเนี่ย ฮะทำไมไฟแม่งชอบปิดเองผมว่าผมไม่น่าจะกดพลาดละ เมื่อกี้ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้กดอะไร รถมึงอะเป็นอะไรทำไมไฟ ไฟมันชอบปิดเองฮะ มันมีเรื่องราวที่แปลกขึ้นในคืนนั้น เออ ฉันคงคิดว่าฉัน ขับรถ ผ่านไม้พวกนี้ไม่ได้ อย่าบอกนะว่า คุณต้องออกไปด้านนอกออกก็ออกวะ เหมือนกับว่ามีคนตั้งใจ ว่าเป็นโจร โจรมาเนี่ย มึงรีบเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย เสียงฝีเท้าด้วย อือหือมันมีเสียงฝีเท้าเมื่อกี้เนี่ย หรือว่าเสียงฝีเท้าเราวะ เอ้ยมาเลื่อนมาสิ เลื่อนมา กูไปแล้วกูเพ่นละเฮ้ย เฮ้ย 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 อย่าบอกว่ารถเสีย ตามไม่ติด ทำไมมึงไม่ใช้ไดเกียว โอ้ควันเหมือนควันขึ้นครับ ควันรถขึ้น ควันขโมงฉันคิดว่าฉันติดอยู่ในกลางดงแห่งหนึ่งที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ฉันไม่อยากจะพูดแบบนั้นนะแต่ว่าฉันคิดว่าฉัน เริ่มจะเชื่อไอ้สิ่งที่ไอ้เด็กปั๊มนั้นพูดแล้ว ฉันไม่อยากจะทำให้เรื่องนี้มันดูน่ากลัวนะแต่ว่า ฉันเคยถูกบอกว่าพยายามอย่ารับคน แปลกหน้า แต่ตอนนั้นฉันไม่มีทางเลือก สี่ทุ่มยี่สิบสาม ทำไม นี่คือเราต้องรอรถเหรอเนี่ย ฉันเห็นรถอยู่ใกล้ๆรับหน่อยครับ รับหน่อยค่ะ รับหน่อยค่ะโอ้ไอ้รถเชี่ย ใจร้าย ไม่อยากจะคิดเลยว่า มันต้องมีคน ทิ้งมนุษย์คนหนึ่งที่ถูกติดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แต่เอาตรงๆนะเป็นผมผมก็ไม่รับอ่ะ คือคิดสภาพ คนมาโบกรถข้างทางในป่ามืดๆ แค่ก็คิดว่ามันเป็นโจรอยู่แล้ว สี่ทุ่มสี่สิบสาม มึงคาไปเรื่อยๆแน่นอน นอนรถไม่ได้เดี๋ยวกลัวยุงกัด พี่ รับหนูหน่อยค่ะ รับหนูหน่อย รับกูหน่อยสิ รับ เอาจอดว่ะเฮ้ย ใครครับเนี่ย นี่เธอเป็นผู้หญิงที่มาจาก ปั๊มน้ำมันนั่นนี่ สวัสดีค่ะ นี่เธอมาทำอะไรข้างนอกแบบนี้ หนูคิดว่ารถหนูพังอะค่ะ แล้วก็หนูก็ขอแบบความช่วยเหลือไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มี เอ่อ phone service ก็คือมันไม่มีแบบโทรศัพท์นะครับ ไม่มีโทรศัพท์ โทรศัพท์เราก็ไม่มีนี่ด้วย ไม่มีสัญญาณ คุณคิดว่าหนูขึ้นรถคุณได้ไหม เธอจะไปไหนล่ะ อืม มึงนี่น่าสงสัย คิดว่าจะไป ตามทางอะค่ะ หรือว่าอันที่สองดี คิดว่าจะไปสถานที่ที่ใกล้ที่สุดเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ ช้อยอันที่หนึ่งแล้วกัน ไม่ต้องบอกขนาดนั้นก็ได้ เข้ามาเลย ขอบคุณมากค่ะ รอจนกว่าหนูจะไปเอาของให้ครบได้ไหมคะ รีบหน่อยนะ ฉันคงไม่มีเวลามากกว่านั้นโยนมันในท้ายรถเลย คือรถพี่แกเขาเป็นกระบะครับ เราสามารถโยนของใส่ท้ายรถเขาได้ แปลกว่ะ พี่เขาดูน่าสงสัยว่ะ แต่ว่าอยู่ด้านนอกมันก็น่ากลัวเหมือนกันอะ นี่ไงรถเราควันขโมงจริงๆด้วย เร็วหน่อยนะ ฉันต้องออกเดินทางได้แล้ว หนูเสร็จแล้วค่ะ โอเคในที่สุด ก็เสร็จสักที ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้แล้ว อ้าวขึ้นรถไม่ได้ อ๋อ ที่นั่งเราอยู่อีกฝั่งหนึ่ง กูก็ว่าอยู่กดตรงประตูนั้นทำไมแม่งขึ้นไม่ได้สักที อือสายตาที่มึงมองมานี่ ไว้ใจมึงได้ใช่ไหม มึงเป็นคนดีหรือเปล่า เขาขับรถ ก็รู้สึกอุ่นใจ ที่ไม่ต้องอยู่ด้านนอก โอ๊ะเขาถาม แล้วสรุปเธอจะไม่บอกใช่ไหมว่าเธอจะกำลังจะไปไหนและเธอเป็นใคร หนูคงไม่พูดดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่านั่นมันโอเค ถ้าเธอ พูดแบบนั้นแล้วก็ ก็ตามนั้นนะครับ เธอเนี่ยโชคดีมากๆนะที่ฉันได้มาจุดนี้ในตอนกลางคืน ฉันต้องบอกเลยนะว่าเธอน่ะเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญมากๆ มันหมายความว่าอย่างไรอะคะ เธอพอจะรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถของเธอน่ะ หนูคิดว่ามันน่าจะเป็นแบตเตอรี่ค่ะเหลืออันที่สอง คิดว่าน่าจะเป็น รถมันเก่าแล้วค่ะ อย่างที่สามก็คือ ไม่รู้เลยค่ะ อืม เรา ไม่รู้ดีกว่า มันแค่ไม่เคยเป็นแบบนั้นกับฉันมาก่อน มันเป็นรถของพ่อฉันอะมันก็เก่า แล้วนี่เธอคิดไงกับสิ่งที่ไอ เด็กคนนั้นได้พูดในปั๊มน้ำมัน ช้อยข้อหนึ่งครับก็คือฉันไม่ได้ฟังสักคำเลยอย่างที่สองก็คือเขาทำให้ฉันขนลุกกับอย่างที่สามก็คือเขาดูตลกดีเขาทำให้ฉันขนลุกดีกว่าน่าสนใจไอ้โง่นั่นน่ะมันบอกทุกคนนั่นแหละแล้วมันจริงไหมคะหมายความว่าไงปีศาจนะเอาพูดตรงๆเลยนะฉันไม่เคยเห็นปีศาจในชีวิตฉันมาก่อนแต่มันมีมันมีบางสิ่งและฉันกลัว ที่รถของเธอพัง เพราะว่าจะเป็นหนึ่งในพวกมัน ตัวอะไรอ่ะมึงพูดว่ามึงไม่เคยเจอปีศาจแต่มึงคิดว่าอาจจะเป็นหนึ่งในพวกมันนี่ฟังนะฉันไม่อยากจะ ทำให้มันเหมือนกับไอ้โง่นั่นแต่ว่าจำไว้เสมอถ้าเธอไม่ไปรบกวนพวกเขา พวกเขาก็จะไม่มารบกวนเธอ พี่ครับ พี่พูดถึงเรื่องอะไรครับ ผมเนี่ยนะจะไปรบกวนใคร เธอรู้เลยไหม ฉันขอโทษนะที่ฉันเคยเป็นไอ้โง่ตัวหนึ่งสำหรับสายตาเธอ ฉันเนี่ยเข้ากับคนไม่ค่อยเก่งหรอกนะ อืม ก็แต่ก็นะ มาช่วยเราก็ดีนะ หลังจากที่คุยกันเล็กน้อยเนี่ย เขาก็ได้โยนฉันมาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ระวังตัวให้ดีล่ะ มันมีคนหลายรูปแบบในข้างนอกนั่น เขาพูดก่อนที่เขาจะทิ้งฉันไป เจ็ดโดเปิดมาคำคมเท่ๆว่ะ อันนี้เป็นของเราครับ เราทำอะไรกับของเราได้บ้าง ลองดูโรงแรมหน่อยครับ ก็เหมือนกับในตัวอย่างเด้ๆเลย ไม่ยืนยันสำหรับ occupancy เหมือนกับว่าไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็มันก็ถูกฉีกไป เออบลาบลาบลา อ่านไม่ถูกเว้ย เปิดเหรอ แล้วมันมีคน โอ้โห ชายคนนั้นเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัว นี่สาวสวยจะใช้ห้องนอนในคืนนี้เหรอจ๊ะ เออ มันราคาเท่าไหร่อะคะ สี่สิบดอลลาร์สำหรับคนเดียว จ่ายด้วยเงินสดเท่านั้น จ่ายนะ อ่ะ คุณจ่าย ห้องที่เก้าอยู่ตรงนั้น พูดถึงเรื่องรถ เก้าสิบดอลลาร์น่ะ ทอมมี่จะดูแลเรื่องนี้ให้ในวันพรุ่งนี้ ใครคือทอมมี่วะ พนักงานมึงเหรอ ดี ฉันจะไปบอกทอมมี่ให้รู้ และอย่างหนึ่ง พยายามอย่าไปปลุกแขกคนอื่น พวกเขาอาจจะไม่ชอบมันสักเท่าไหร่ แล้วก็ออกแขกคนอื่น เหมือนกับไอ้ที่ไอ้คนที่อยู่ในรถบอกเลยนะ ก็คือถ้าเธอไม่ไปรบกวนพวกเขา พวกเขาก็จะไม่รบกวนเธอ เหมือนกับไอ้ที่ไอ้นี่บอกเด๊ะๆเลย ทำไมอ่ะ ทำไมฮะ คนในนี้มันเป็นอะไรฮะ คนในนี้ทุกคนแม่งพก เอ เค มาได้ไง ห้องที่เก้า มันช่างอุ่น จังเลย ฉันคงไม่มานอนตรงนี้เลยนะ อ้าว นี่ห้องมึงไม่ใช่เหรอ แต่ว่าเตียงเนี่ยมันดูแปลกๆไปนิดนึง โทรศัพท์เฮงซวย อันนี้เป็นตู้ครับ เป็นตู้ อุ้ย นี่เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ หนูสิคะต้องถามคุณน่ะ ฉันเป็นทอมมี่ room service น่ะ นี่นะ ทอมมี่ คนนี้จะไปดูแลเรื่องรถกลัวนะ เธอก็รู้น่ะ ทำความสะอาด ไอ้ผู้ชายที่อยู่ตรง front desk บอกว่าห้องนี้เป็นของฉันแล้ว เฮ้ยอ่ะอ่ะ ฉันจะต้องบอกให้คุณออกไปด้านนอกก่อน ในขณะที่ฉันกำลังจะทำห้องให้ โอเค ฉันคงต้องไปเก็บของสินะ มึงติดกล้องในห้องน้ำมาเนี่ย มึงไปทำอะไรในห้องน้ำวะ กูไม่เชื่อหรอก มึงทำความสะอาด มึงติดกล้องหรือเปล่า ไอ้หนุ่มน้อยทอมมี่ โอ้ มึงทำเตียงให้กูเหรอ เออ ดี เช็คก่อน อันนี้อะไรเนี่ยทำไมมันรอได้เนี่ย เกมบั๊กเหรอ อ่างอาบน้ำล่องหนเฉย
Meanwhile.
โอเค เสร็จสักที นี่แน่ วางของ ปึ๊บ เอาไอ้นี่ ปึ๊บ โอเค ฉันได้คุยกับโจแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้คนพวกนี้มันเป็นอะไรกันน่า ขอความเมตตาที แต่ไม่ต้องห่วง สถานที่อย่างนี้มันปลอดภัย และฉันจะไปเอารถให้เธอเอง เอ่อ โทรศัพท์เนี่ยยังไม่ทำงาน ถ้ามีอะไรก็ไปติดต่อโจนะครับ คนที่อยู่ตรงโต๊ะหน้า พวกเราพยายามจะซ่อมมันอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยมีลูกค้าในช่วงนี้อ๋อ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 ขำอะไรมึง ดูดลูกไหนมาเนี่ย แต่เธอจะต้องมีค่ำคืนที่ดีแน่นอน อืม ปิดประตูให้กูด้วย มีมารยาทซะจริงๆ เออ มันมี วัด ใครวะ มีคนมาจ้องเฉย ฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติ แล้วอ่างอาบน้ำแม่งล่องหนเหมือนเดิมด้วย นี่มึงอ่างอาบน้ำอะไรของมึงเนี่ย มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วยครับ เรา อู้ซ่อนได้ มีตัวแน่เลย และมี อู้หู จับเสียงกูได้ด้วย แต่เลยละทีนี้ เอ้ย ฉันไม่อยากจะนอนในตอนนี้ ฉันอยากจะกินกาแฟ มันก็ต้องออกไปด้านนอกกินกาแฟอีก แล้วกูก็ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรไล่หรือเปล่า มึงนี่เนาะเรื่องมากจริงๆ ตู้อะไร นี่เสียงอะไรเนี่ย ห้องสี่ โอ้ ตู้กาแฟนี่ไง ที่เราต้องการตู้กาแฟตรงนี้ เอสเปรสโซ่ กินไปแล้วครับ ทีนี้ก็ไปได้ละ จอดับ อะไร มีเพลงอะไร เออภาพ เดี๋ยว มึงเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห แล้วคือ ภาพมัน invert ครับ คือผมต้องกด S เพื่อเดินหน้า แล้วก็แบบต้องหันซ้ายเพื่อหันขวา หันขวาเพื่อหันซ้ายอ่ะ โอ้โห พ่อ พ่อช่วยหนูด้วย โอ้ เบลอ เสียงอะไรเนี่ย โอ้ดวงหู เงียบปากหนวกหู โอ้ย เปิด เกิดอะไรขึ้น มึงกินกาแฟแล้วหลอนนะเนี่ย กาแฟใส่กัญชาเปล่า กาแฟมันเป็นอะไรอ่ะ กินกาแฟไปแล้วมันเกิดภาพหลอนอ่ะ เฮ้ย ตื่นขึ้น เอ้า ไหนบอกว่าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ไง ปิดไป เฮ้ย เสียงอะไรวะ กลับไปนอน มันมีเสียงอะไรสักอย่าง มันมีเสียง เอ้ย ใครเคาะประตู มันมีเสียงเอียดอาร์ตอ่ะ ตื่นก่อนกู ลุก เนี่ย มีตัวปะเนี่ย ตรงตู้เนี่ย ไม่กล้าไปว่ะ แต่ใครเคาะประตู เออ รูปร่างเหมือนคนที่อยู่ตรงโต๊ะหน้าเลยครับ คนที่อยู่ตรงล็อบบี้ ใครน่ะ โจจากจากโต๊ะหน้า เปิดประตูให้หน่อย อืม ต้องเปิดประตูรับ อืม มึงไม่จะ มึงไม่คิดจะทำอะไรกูใช่ไหม ฉันบอกเธอไปแล้วหรือไงว่าอย่าปลุกใคร ฮะ กูเนี่ยนะ ปลุกคนอื่น ฉันได้รับคอมเพลนมาว่าเธอน่ะทำเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงนั้น เสียงหาอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม โปรดเธอช่วยเบามันหน่อย และทำไมตาเธอนี่มันแดงก่ำ แล้วก็พูดถึงกาแฟครับ ที่เธอล้อฉันเล่นหรือเปล่า พวกเราไม่มีเครื่องทำกาแฟที่นี่ อ้าวชีฟแล้วแล้วนั่นเครื่องทำกาแฟใครอ่ะ มันอยู่ตรงนั้นไง โอเคโอเค ฉันว่าฉันคงจะต้องพอกับเธอละ ทำเรื่องกูฟี่แอดบ้าๆพวกนี้ ฉันคิดว่าพวกเราจะมีแขกดีๆ แต่ฉันคิดว่าฉันคงบ้าไปคนเดียวที่นี่ ฉันเกลียดงานตัวเองชิบหาย โจใจเย็น อยู่ตรงนั้นไง เนี่ยตรงนั้นกูจำได้กูเดินแถวๆนั้นอ่ะ อ้าวหายครับ เบอร์สี่เนี่ย มันมีตู้กาแฟเนี่ยตรงเนี้ยเบอร์สี่อ่ะ ห้องเบอร์สี่อ่ะ มึงบอกโจ มึงเสียบปลั๊กเครื่องทำกาแฟแล้วมึงนี่เองหรือเปล่า เอาไปซ่อนเองหรือเปล่า กลับไปในห้องของเธอได้แล้ว ฉันสาบานได้เลยมันอยู่ตรงนี้จริงๆ ฉันบอกให้กลับไป ก็กูต้องกลับไปอีก มันจะต้องมียาอยู่ในห้องของเธอ ที่จะช่วยทำให้เธอนั้นสงบสติได้ เอาไปเช็คตรงโต๊ะข้างๆทีวี มันไม่สนใจเราแล้วครับ เพราะว่ามันไม่มีไอ้เครื่องทำกาแฟตรงนั้นอะโจหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีเสียงกุกกักอยู่ตรงแถวๆบริเวณห้องน้ำไม่มีตัวอยู่ใน เอ้ย ตู้แง้ม เฮ้ย มึงมีตัวปะเนี่ย เมื่อกี้ตู้แง้มครับ เจสเป็ด แสดงว่ามันอยู่ในตู้เหรอ มันมีตัวอยู่ในตู้เหรอเมื่อกี้เนี้ยเขาบอกให้เราหาอะไรนะ หายา มันอยู่ใกล้ๆทีวี เอ่อ อันนี้ปะ นี่ไง มันเห็นกระปุกยาอยู่ครับต้องการน้ำอันนี้เป็นเหมือน น้ำใช่ปะ ใช่จริงๆด้วยโอเค ไปกลับไปนอนได้แล้วมึง เฮ้ยเสียงฝีเท้าครับเสียงเคาะ เสียงใคร เสียงฝีเท้าเอ่อกูควรจะทำอะไร ใครน่ะ เปิดประตูด้วยกับหรือจะไม่ทำอะไรโปรดเปิดประตูด้วยฉันต้องการความช่วยเหลือ นี่คุณต้องการอะไรโปรดเปิดประตูหน่อย เปิดประตูหน่อยเอ่อ เอ่อ ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยใครวะทอมมี่เหรอ แต่ทอมมี่น่าจะไปลากรถให้เราแล้วมั้งหรือต้องไปส่องก่อนไปส่องก่อนว่าเป็นใครใครวะ ไม่ใช่โจด้วยครับรอบนี้ ฉันว่าเธอฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น เคาะประตู ใครวะมึงใครเนี่ยซ่อนใต้เตียงเหมือนพาที่เราไม่ได้ไม่ใช่โจเอ้ยแต่ว่าการพูดเมื่อกี้มันแปลกๆอะโปรดออกไปเถอะฉันแค่ต้องการจะคุยกับเธอฉันสัญญา ฉันไม่ใช่ตำรวจโปรดออกไปไกลๆหรือไม่งั้นฉันจะโทรหาตำรวจ เอาละหุ้ย ซ่อนไหนดิ ซ่อนนี้ว่ะ ซ่อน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 อุ้ย กูจะเงียบ เฮ้ย เฮ้ย เกมบั๊กเหรอ เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา แสบแก้วหูมาก เกมเด้งเลย
Two thousand years later.
นี่ไง รอบนี้ผมห้ามพูดแล้วครับ พี่โจ พี่โจรอดใช่ไหม ทุกวันนี้ฉันก็ยังคงรู้สึกแปลกใจอยู่เลยที่ผู้จัดการเลือกที่จะไม่ให้ตำรวจมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อาจจะเป็นเพราะมันจะทำให้โรงแรมแห่งนี้เสียชื่อเสียง และก็ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นแบบนั้นไป ฉันคงเชื่อว่าไอ้เมืองนั้นอาจจะมีลัทธิหรือว่าพวกการค้ายาหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเลวร้ายกว่านั้น ทอมมี่ได้มากับรถของฉัน ซึ่งมันรู้สึกว่าเหมือนเป็นปีเลย ฉันคงไม่ไปในเอ่อถนนที่มันยาวไกลอีกครั้ง และฉันคงจะเลือกนั่งเครื่องบินแทน จบ จบแล้วใช่ไหม ทอมมี่นี่มึงชิลมากเลยนะเนี่ย ตัดมาฝั่งโรงแรม มีคนโรคจิตจะมาบุกนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ fearstofathom ในตอน Norwood Hitchhike นะครับผม เป็นตอนที่ดีอีกตอนหนึ่งเลยนะครับผมมาเล่นกับความเชื่อใจได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีตัวละครหลายตัวเนี่ย เข้ามาถึงเราแล้วก็เราเนี่ย ก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าเขานั่นน่ะเป็นอันตรายกับเราหรือเปล่า บางคนน่ะ ที่เราคิดว่า เอ้ยแม่งอันตรายแน่ๆอาจจะไม่ใช่ แต่คนที่เราไม่ได้สนใจอะไรเลยนั่นแหละอาจจะมาย้อนมาทำร้ายเราอีกทีนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่ดีเลยครับสำหรับ Norwood Hitchhike เนี่ย ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้BlueDiamond KO ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับผม เย้บาย